HiLander หนึ่งจุดเก้า Cab ปี สองพันสิบเก้า
ประหยัดน้ำมัน ทนทาน อะไหล่ถูก
อือหือ
อยากจะไปแต่งต่อก็ไปแต่งต่อได้อีกไกล
ใช่แล้ว
ใครๆก็รู้ครับ คงไม่ต้องบอก
<laughs>
แต่ที่ต้องรีวิว
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าคันนี้
อือหือ
โคตรหล่อเลย
ใช่
รถร้อยคันพันคัน ออกจากป้ายแดงไป โชว์รูมป้ายแดงไป
ค่ะ
ถึงเวลาพอเป็นมือสอง แน่นอนครับ สภาพร้อยพันคัน มันย่อมต้องแตกต่างกัน
ถูกต้อง
เนาะนี่คือเหตุผลที่จะต้องรีวิวให้ดูอย่างละเอียดครับ
ใช่ค่ะยางปียี่สิบสามใหม่ๆใช้ยาวๆนี่มาดูห้องเครื่องกันจ้า
ป่ะ มา
ดูเลยนะ
เพลทต่างๆ เดิมๆไม่เคยแกะ
นี่นะคะ
ฝากระโปรงซุ้มต่างๆ
ชัดเจน
ซอกต่างๆ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วค่ะ
คานต่างๆ เดิมๆ
ก็
เครื่องยนต์เดิมๆ
ใช่เลยรถทุกคันที่เต็นท์นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าทุกคัน อย่างคันนี้ถ่ายตั้งเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนถ่ายรีวิวเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
และเลขไมล์คันนี้ สี่หมื่นหกพัน กว่ากิโลแท้แท้ครับ
เช็คเลขตัวถังได้ค่ะ
เต็มที่เลยครับ เพราะเราค้าขายบนความชัดเจนครับ
ใช่แล้วภาษีถึงกลางปีหน้านะจ๊ะสวยของแท้มาจ้ะ
สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยนะครับ กิโลเมตรแท้แท้
ใช่แล้ว
ปี สองพันสิบเก้า แท้แท้ครับ หนึ่งจุดเก้า แอล
นี่ค่ะ
ดู safety belt นี่แหละครับ ง่ายสุดแล้วครับ เห็นชัดๆครับ เล่นรถสวยครับ ไม่มีโดนเลย
ใช่แล้ว
โดนอย่างเดียวครับ
โดนอะไรคะ
ไม่มีอะไรครับ ล้อเล่นครับโดนใจ
<laughs>
โดนใจ แต่มัน
ถูกต้อง
พูดแล้วดูเชยอ่ะ
<laughs>
โดนใจมากเลยนะครับ อย่างเงี้ยมันมันเชยมากเลย
เคยเลยปะ
เออ มาดูต่อ ด้านซ้ายเนาะ
จ้า
สันเดิมๆ เปลือกเดิมๆ ด้านขวามือเนาะ
ใช่ค่ะ
สันเดิมๆ เปลือกเดิมๆ
liner กริบกริบเลย
สภาพเหมือนว่าเจ้าของเดิมไม่เคยบรรทุกหนักครับ
ใช่แล้วค่ะ
และอยากดูเจ้าของเดิมบรรทุกไหมครับเราก็ดูไม่ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> นี่ ใช่
แต่มาดูว่าเราจะดูให้เราทำให้ดูครับ
<laughs> แป๊บนึง
ส้มพี่ถ่ายแล้วว่ะ เงินสดเท่าไหร่
สี่แสนหกหมื่นแปดพันบาทเน็ตเน็ตค่ะ
เงินผ่อนออกรถ แปดพันแปดร้อย
ใช่แล้ว
ส่งหกปีเดือนละ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ประวัติปกติเท่านั้นเนาะ
ใช่แล
ที่จะเป็นเรท
้ว
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกเงินผ่อน ก็สดไปเลยเนาะไม่มีป้ายห้ามเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะสด
ค่ะ
หรือจะผ่อน
อือหือ
เราส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ใช่แล้ว
ครับ
โอ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่อ้น
ใช่
เย็นมาก
นี่ไม่มีโดนเลยทั้งสิ้นครับเดี๋ยวดูเลยน็อตไม่มีขยับเดี๋ยวชี้ด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว
นี่ครับดูบานได้เลยครับไม่มีขยับครับ นี่ดูสภาพช่องแคบละครับสภาพภายใน แอร์หนาวจนน้องแอดมินอยากนอนในรถครับ
ถูกต้องหนาวจริงค่ะ
พรุ่งนี้เช้าพี่มาเรียกส้ม
โอเค แผงประตูสวยกริบ เจ้าของเดิมใช้รถไม่คุ้มเลย
ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ซื้อต่อนี่แหละครับ
จริง
เมื่อกี้ฝั่งซ้ายเนาะ
จ้ะ
นี่ฝั่งขวา
โอเค
น็อตไม่มีขยับ สภาพภายใน คือเอาว่าดูออกว่าเจ้าของใช้รถแบบ ผู้ดีผู้ดีอะครับ
ใช่แล้วค่ะ
กริบกริบ
เบอร์โทรตามนี้นะจ๊ะ พร้อมซื้อจริงโทรมาได้เลย
รถบ้านลงมาน้อยครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ